ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐา นาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ สิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ ลำดับต่อไปจะเป็นการกล่าวคำถวายผ้ากฐินนะครับขอให้ทุกท่านประคองอุ้มประคองผ้าไตร พนมมือทุกๆท่านนะครับ
ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญเจ้าภาพต้นกฐินทั้ง สิบสาม ท่านนะคะ ได้ประคองผ้ากฐินอยู่เบื้องหลังประธาน นะคะ เจ้าภาพนะคะ ทั้ง สิบสาม ท่านเลยนะคะ ค่ะ ยืนเบื้องหลังนะคะ ท่าน คุณแม่นิพาวีสเพนนะคะ เพื่อที่จะได้ น้อมนำบุญ ในการถวายผ้ากฐินนะคะ โดยพร้อมเพรียงกันทั้งหมดเลยนะคะ สิบสาม ท่านนะคะ ชุดของคุณแม่นิพาวีสเพน คุณถนอมและคุณสมคิดมารัตน์ คุณแม่สายทองเหมวัง ท่านอดีตนายอำเภอนพดลสารีบุตร อาจารย์ชนิกาถาวรยุติการ คุณมาริกาโกษาพันธ์ ลูกหลานคุณตาทองอินและคุณยายดอกแก้ววีสเพน อาจารย์ราศีและคุณดนัยไสยโชติ คุณแม่ไพบูลย์ใจเกื้อ คุณแม่ศรีอัมพรแสนวงศ์ คุณแม่ชวีวีสเพน อาจารย์พรสุขอวยพร และอาจารย์จิราพรเพชรอินนะคะ ทั้งหมด สิบสาม ชุดเจ้าภาพนะคะ หลักที่ได้มาร่วมบุญนะคะ ในการเป็นเจ้าภาพต้นบุญกฐินสามัคคีวัดกลางในโอกาสนี้นะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เรียนเชิญท่านประธานคุณแม่นิพาวีสเพนค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังพันเต สะปริวารัง กะฐินะจีวรทุสสัง สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สะปริวารัง กะฐินะทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆะเหตวาจะ อิมินาทุสเสนะ กะฐินัง อัฏฐะระตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐิน กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ค่ะจากนั้นเรียนเชิญเจ้าภาพแต่ละท่านนะคะได้นำผ้าบริวารกฐินหลังจากที่ประธานกฐินได้ถวายผ้ากฐินเอกแล้วนะคะเรียนเชิญ เจ้าภาพแต่ละสายบุญนะคะได้นำผ้ากฐินที่ท่าน ตั้งใจอุทิศถวายแด่คณะสงฆ์นะคะนำถวายแด่พระคุณเจ้าเบื้องหน้าอาสน์ได้เลยค่ะ เฉพาะผ้ากฐินก่อนนะคะเฉพาะผ้ากฐินก่อนค่ะ
เออ อืม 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 โอเค โอเค เดี๋ยว
ค่ะสำหรับญาติมิตรที่จะเจ้าศรัทธาที่จะถวายผ้ากฐินนะคะบริวารกฐินเดี๋ยวรอสักครู่นะคะขอให้ท่านศรัทธาสาธุชนได้ถวายผ้ากฐินเป็นเบื้องต้นในลำดับแรกให้เรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งพิธีกรจะได้เรียนเชิญท่าน ได้ถวายบริวารเป็นลำดับถัดไปนะคะ
อืม ว่าเอ้า ว่าแล้วครับว่า นะ อืม
ค่ะในช่วงแรกนี้ขออนุญาตให้ท่านเจ้าภาพได้ถวายผ้านะคะที่เป็นบริวารกฐินก่อนนะคะส่วนปัจจัยที่เป็นทุนทรัพย์ขออนุญาตให้ทางคณะสงฆ์ได้ทำพิธีอุปโลกกฐินให้เรียบร้อยก่อนนะคะจากนั้นพิธีกรจึงจะเรียนเชิญท่านได้ถวายบริวารกฐินที่เป็นทุนทรัพย์ในลำดับถัดไปนะคะเพื่อให้พิธีหลักที่สำคัญของการถวายกฐินสามัคคีนั้นเป็นไปโดยเรียบร้อยราบรื่นนะคะขออนุญาตนำเรียนทุกท่านนะคะในเบื้องต้นนี้ขออนุญาตให้ท่านแต่ละท่านได้นำผ้ากฐินนะคะที่เป็นบริวารกฐินนั้นถวายแด่พระคุณเจ้าโดยพร้อมเพรียงกันตามลำดับนะคะ
ยืนเอายืนได้โยมแม่ยืนได้ อ่าสาธุ อย่าเพิ่งกลับเลยโยมแม่เด้ออ่าเดี๋ยวเสร็จ
ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะท่านเจ้าภาพ
เดี๋ยวรอพระเอามาโลก่อน
เจ้าภาพที่เป็นต้นบุญกฐินที่จะเตรียมถวายบริวารกฐินที่เป็นทุนทรัพย์นะคะก็ขอให้เตรียม ใบปวารณานะคะไว้เพื่อที่จะนำถวายแด่พระคุณเจ้าโดยพิธีกรจะขออนุญาตอ่านรายนามเพื่อที่จะให้ท่านได้นำถวายตามลำดับหลังจาก
สาธุ เออมา สาธุ เอออำเภอเมืองคูนเนี่ยอำเภอเมืองคูน
พระสงฆ์ท่านได้กรานกฐินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะแต่ละท่านสามารถถวายพระอันดับที่นั่งประจำที่อาสน์สงฆ์ได้เลยนะคะเข้าได้เลยทุกท่านนะคะเข้าได้เลยทุกท่านนะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะเรียนเชิญนะคะพระอันดับที่นั่งถัดจากท่านเจ้าอาวาสนะคะสามารถรับผ้ากฐินได้ทุกรูปนะคะเพราะว่าหลังจากนั้นคณะสงฆ์ท่านจะทำพิธีนะคะอุปโลกกฐินนะคะเพื่อที่จะเป็นสังฆกรรมที่ได้รับสังฆทานที่ทุกท่านได้นำถวายมานะคะเพื่อที่จะอุทิศถวายแด่พระสงฆ์ตามที่ท่านได้มีมตินะคะเห็นชอบร่วมกันก็ถือว่าเป็นสามัคคีธรรมในหมู่คณะสงฆ์อีก
ยืนเอา
รูปหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งนะคะเรียนเชิญค่ะถวายได้ทุกรูปเลยนะคะผ้ากฐินที่ท่านนำมาประสงค์จะนำมาถวายแด่พระคุณเจ้านะคะเรียนเชิญค่ะค่ะถวายได้ทุกรูปเลยนะคะตั้งแต่ท่านเจ้าอาวาสเรียงตามลำดับลงมาเลยนะคะค่ะเมื่อท่านเข้าเสร็จแล้วขอให้ท่านออกทางด้านขวามือนะคะเพื่อที่จะขบวนจะได้ ค่ะท่านที่มีความประสงค์จะถวายผ้ากฐินเรียนเชิญที่ด้านหน้าอาสน์สงฆ์ได้เลยในเวลานี้นะคะค่ะเรียบร้อยแล้วเรียนเชิญออกทางด้านขวามือนะคะ ค่ะ
นะ
ท่านถวายได้ทุกรูปเลยนะคะได้ทุกรูปเลยนะคะค่ะ ท่านดับที่นั่งประจำที่อาสนะสงฆ์นะคะเรียนเชิญค่ะ ถวายได้ทุกรูปเลยนะคะ
ถ่ายถ่ายถ่ายที่คนก็ได้ ไม่เป็นไร มาเสียง พ่อนั่งที่คน ลองเทพลองเทพ
ค่ะหลังจากที่บริวารกฐินเรียบร้อยแล้วขออนุญาตเรียนเชิญคุณแม่นิพาวีสเพนและคณะเจ้าภาพทั้งสิบสามชุดนะคะได้
ลองเทพลองเทพเจริญพร
ขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คนอปโลกบ้านสักนิดหนึ่ง
ค่ะขออนุญาตให้ทางคณะสงฆ์ได้ทำพิธี
ประโลกก่อนประโลกก่อน
ท่านผอ
กรานกฐินเรียบร้อยก่อนซึ่งเป็นพิธีหลักนะคะในการทำสังฆกรรมของพระภิกษุ
แต่ยอด
สงฆ์ในวันนี้นะคะในช่วงแรกนี้ขอถวายผ้ากฐินก่อนนะคะเดี๋ยวต้นเงินอาจจะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะหลังจากพระสงฆ์ท่านได้ทำสังฆกรรม อุปโลกกฐินเสร็จเรียบร้อยแล้วพิธีกรจะขออนุญาตเรียนเชิญแต่ละท่านได้ถวาย
ถวายถวายอ่าสาธุ
บริวารกฐินที่เป็นทุนทรัพย์นะคะกับบริวารอื่นๆนะคะ
นี่รองผอโรงเรียนบุรพารองผอโรงเรียนบุรพา เสื้อสีเสื้อลาย
ค่ะ ท่านศรัทธาสาธุชนท่านใดที่มีความประสงค์จะถวายผ้ากฐินนะคะบริวารกฐินที่เป็นผ้านะคะเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะคะที่อาสน์สงฆ์นะคะหลังจากนี้พระคุณเจ้าท่านจะได้ทำพิธีกรานกฐินอุปโลกกฐินตาม
โรงเรียนตัวเองเสื้อสีฟ้าเนี่ย
พระบรมพุทธานุญาตในลำดับถัดไปค่ะ
ถ่ายติดแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องถ่ายเลยมากมาย ไม่อยากออกกล้อง อย่าครับ
ช่วงนี้ขอให้ทุกท่านอยู่ในอาการสงบสำรวมนะคะสักครู่หนึ่งค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้เป็นของ คุณแม่นิพาวีสเพนผู้เป็นประธาน นางสายทองเหมวัง นายนายนางราศีสายโชติ นางศรีอัมพร แสนุวงศ์ นางชวีวีสเพน นางสาวชนิกา ถาวรยุติการ นางสาวเลไลวีสเพน นางสาวอมราวีสเพน นางเย็นจิตวีสเพน นายถนอมนางสมคิดมารัต นายนพดลสารีบุตร นางไพบูลย์ใจเกื้อ นางสาวมัลลิกาโกษาพันธ์ นางสาวพรสุขอวยพร รองศาสตราจารย์วีนาวีสเพน นายนิกรนางสุธานีวีสเพน และพุทธสาธุชนคนดีทั้งหลาย ผู้ประกอบด้วยศรัทธาปัสสาทะ น้อมนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาการ ท่วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงยังท่ามกลางสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงแก่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระพุทธานุญาตไว้ให้แก่ภิกษุผู้มีจีวรอันเก่า หรือมีจีวรทุพพลภาพ หรือภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ซึ่งมีสติปัญญาสามารถอาจกระทำกฐินนัตถารกิจ มิให้ผิดเพี้ยน ต้องตามวินัยนิยม บรมพุทธานุญาต เมื่อได้กรานกฐินแล้วไซ อานิสังสคุณจะพึงบังเกิด มีห้าประการ คืออยู่ปราศจากไตรจีวรได้ไม่เป็นอาบัติ ด้วยทุติยกฐินสิกขาบทหนึ่ง เก็บอติเรกจีวรได้ไม่เป็นอาบัติ ด้วยปฐมกฐินสิกขาบทหนึ่ง ฉันคณะโพธปรัมปราโพธได้ไม่เป็นอาบัติ ด้วยคณะโภชนะและปรัมปราโภชนะสิกขาบทหนึ่ง เข้าไปในละแวกบ้านได้ไม่ต้องอาบัติ ด้วยอนามันตจาริกสิกขาบทหนึ่ง จีวรราบที่บังเกิดขึ้นแล้วในอาวาสจะเป็นของภิกษุผู้ได้กรานกฐินแล้วหนึ่ง ทั้งจีวรกาลจะยืดออกไปอีกสี่เดือน ตลอดเหมันตฤดูดังนี้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งหลายจะมีความยินยอมพร้อมกันรับกฐินนี้หรือไม่ ถ้ามีความยินยอมพร้อมกันรับกฐินนี้แล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทิน สาธุ
สมเด็จพระผู้มีพระเจ้าทรงอนุญาตกฐินภารกิจนั้นให้เป็นการเฉพาะบุคคล สงฆ์ก็ดี คณะก็ดีจะการกฐินไม่ได้ แต่เพราะอนุโมทนาแห่งสงฆ์และคณะอัฏฐารกิจแห่งบุคคล กฐินเป็นอันสงฆ์อันคณะบุคคลการได้ก็แลผ้ากฐินทานนี้ควรแก่ภิกษุผู้มีจีวรเก่าหรือมีจีวรอันทุลภาพ หรือภิกษุรูปใดจะมีอุตสาหะและสามารถทำจีวรกรรมในวันเดียวนี้ให้เป็นกฐินอัฏฐารกิจต้องตามพระบรมพุทธานุญาตมิให้วิธีวินัยนิยมทั้งปวงเกิดขาดได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใดจงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแด่ พระครูโกศลวิหารคุณ ผู้เป็นเจ้าอาวาสในวัดนี้ ซึ่งเป็นพระหูสูตรทรงธรรมทรงวินัย เป็นผู้ชี้แจงชักนำสัพพมจารีสงฆ์บริษัทลื่นเริง เป็นผู้ให้โอวาทานุศาสตร์แก่ภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ เป็นผู้ทรงกฐินมาติกาฉลาดรู้ในวินัยกรรม จะไม่ให้วินัยนิยมนั้นๆกำเริบได้ และเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ อาจกระทำกฐินธารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงพิจารณาเห็นว่า พระสงฆ์ทั้งปวงจะยินยอมพร้อมกันถวายผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ แด่พระครูโกศลวิหารคุณ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทอญ
ผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ถ้าแลพระสงฆ์บริษัทมีเอกฉันทานุมัติพร้อมกันยอมถวายแด่พระครูโกศลวิหารคุณแล้ว ขอพระสงฆ์จงอย่าได้ถือเอาผ้าไตรจีวร ซึ่งเป็นผ้าบริวารแห่งผ้ากฐินตามลำดับจำพรรษาเลย จงถวายแด่พระครูโกศลวิหารคุณด้วยอุปโลกนวาจานี้ ส่วนผ้ากฐินทานนั้นถึงพระสงฆ์ทั้งปวงจะยินยอมพร้อมกันถวายด้วยอุปโลกนวาจาก็ไม่ขึ้นต้องถวายด้วยยติพิริยกรรมวาจาตามพระบรมพุทธานุญาตเพราะฉะนั้นขอพระสงฆ์จงทำการอธิษฐานว่าจะถวายผ้ากฐินทานนั้นแด่พระครูโกศลวิหารคุณด้วยยติพิริยกรรมวาจาอันไม่กำเริบตามสมควรแก่สถานะณกาลบัดนี้เทอญ
ค่ะสังฆกรรมโดยพิธีการกฐินก็เสร็จเรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ศาสนาพิธีกรได้นำเจ้าหน้าที่นะคะได้ นำบริวารกฐินมาไว้เบื้องหน้าอาสนะสงฆ์เพื่อที่จะได้เรียนเชิญเจ้าภาพนะคะได้นำบริวารกฐินทั้งหมดนะคะเพื่อเข้าถวายแด่พระคุณเจ้าหลังจากนั้นจะเรียนเชิญเจ้าภาพทั้งสิบสามชุดนะคะได้นำทุนทรัพย์นะคะเพื่อถวายเป็นบริวารกฐินนะคะเพราะฉะนั้นขอให้เรียนเชิญท่านเจ้าภาพทั้งสิบสามชุดได้เตรียมต้นเงินนะคะและซองปัจจัยทุนทรัพย์เป็นบริวารกฐินเพื่อนำถวายเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะทางพิธีกรจะเรียนเชิญอ่านรายชื่อตามลำดับนะคะลำดับแรกขอเป็นบริวารกฐินก่อนนะคะที่เป็นเครื่องอัฐบริขารเครื่องใช้ไม้สอยเรียนเชิญคุณแม่นิพาวีสเพนและคณะเจ้าภาพนะคะคณะเจ้าภาพได้เตรียมถวายบริวารกฐินก่อนเป็นลำดับแรกนะคะ ค่ะบริวารกฐินก็ประกอบไปด้วยอัฐบริขารนะคะทั้งแปดรายการรวมถึงเครื่องใช้ไม้สอยนะคะเครื่องมือช่างเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลายทั้งปวงนะคะเพื่อถวาย แด่พระสงฆ์ที่จำพรรษา ถ้วนไตรมาสนะคะในระยะเวลาสามเดือนณ อาวาสวัดกลางแห่งนี้ นะคะ ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยเครื่องใช้ไม้สอยเครื่องนอนเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะส่วนผลไม้ที่เป็นบริวารกฐินนั้นนะคะก็ขออนุญาตให้ ทาง เจ้าหน้าที่ได้นำถวายเป็นเบื้องต้นส่วนหนึ่งก่อนนะคะต้องขออนุญาตนำเรียนพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะว่าบริวารกฐินทั้งหมดนั้นต้องขออนุญาตนำถวายแด่พระคุณเจ้าก่อนนะคะแล้วท่านจึงจะขอรับนะคะนำกลับไปที่บ้านได้นะคะก็ขออนุญาตให้คณะสงฆ์ท่านได้ทำพิธีกรานกฐินให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
เดี๋ยวผลไม้เดี๋ยวพระสงฆ์จะ
นะคะ
เอ่ออปโลกแจกพัดให้
เจ้าค่ะ
มันถึงจะไม่บาป
เจ้าค่ะ
เพราะมันเป็นของสงฆ์
ค่ะ ค่ะ บริวารกฐินเสร็จเรียบร้อยแล้วลำดับถัดไปก็จะเป็นต้นเงินนะคะ เป็นบริวารกฐินที่เป็นทุนทรัพย์หรือเป็นต้นเงินขออนุญาตเรียนเจ้าภาพทั้งสิบสามชุดนะคะชุดแรกนำโดยคุณแม่นิพาวีสเพนและครอบครัวจำนวน สามแสน บาท ชุดที่สอง คุณถนอมและคุณสมคิดมารัตน์จำนวน หนึ่งแสน บาท ชุดที่สาม คุณแม่สายทองเหมวังและครอบครัวจำนวน หนึ่งแสน บาท ชุดที่สี่ อดีตนายอำเภอนพดลสารีบุตรและครอบครัวจำนวน หนึ่งแสน บาท ชุดที่ห้า อาจารย์ชนิกาถาวรยุติการและครอบครัวจำนวน หนึ่งแสน บาท ชุดที่หก คุณมาริกาโกษาพันธ์และลูกหลานจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ชุดที่เจ็ด ลูกหลานบ้านสวนดอกแก้ว ลูกหลานคุณตาทองอินและคุณยายดอกแก้ววีสเพนจำนวน หนึ่งแสน บาท